ลำใหญ่เลย ไม่รู้ว่าต้นไม้เป็นต้นเลยเปล่านี่เนาะน่าใช้ต้นเดียวเลยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ ตรงนี้เป็นหัวช้างเลยเนาะ นี่ ข้างบนนี่ ไม่รู้เป็นรูปอะไรเนาะ โอ้นี่แกะซะสวยเลยเนาะ ช้าง นี่ครับ ครับเซอร์ชา Channel ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว พิพิธภัณฑ์เรือโบราณ วัดหนองช้างน้อย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเนาะอยู่ตรงที่ทางเข้าวัดศรีสุพนอารามเนาะวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชม เรือโบราณเนาะ ก็ประมาณตั้งแต่สองร้อยปีเนาะแหละ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างใน ว่าสภาพจะยังเป็นยังไงเนาะเรือโบราณ สองร้อยปีไปนี่เราก็จะเข้าไปข้างในเลยครับ นี่ครับทางเข้า วัดศรีสุพน อารามเนาะ พอเข้ามาฝั่งทางนี้ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูฝั่งขวามือก่อนเนาะ ฝั่งขวามือฝั่งทางนี้เนาะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะเขียนไว้ ข้างบนเนาะ พิพิธภัณฑ์บ้าน เรือโบราณสองร้อยปี วัดบ้านหนองช้างน้อยตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลนะครับก็จะเป็นประเภท ของเครื่องใช้เนาะ พาหนะ สมัยยังไม่นานแล้วเนาะ ก็ทุกวันนี้ก็จะไม่มีแล้วเนาะ นี่ นี่ เก็บมาไว้ตรงนี้เนาะโอ้ตรงนี้ เป็นเป็นอะไรนะใส่ เครื่องดักปลา ที่ดักปลาเนาะใหญ่เลยเนี่ยตรงนี้ ด้านขวามือเนาะ นี่ก็ช้าง ไม่รู้ว่าใช้อะไรแกะเนาะ โอ้โห นั่นก็ทิพข้าวบางข้างหลังนะเนาะ พระแม่โพธิ์ศพเนาะนี่ตรงนี้ยังมีอยู่เนาะ ตรงนี้ ทิพข้าวใหญ่เลย โอ้นี่แกะซะสวยเลยเนาะ ช้าง นี่ครับ พระแม่โพธิ์ศพ นั่งอยู่ตรงนี้ สมัยก่อนเนาะข้างในมีอะไรวะนะ เดี๋ยวไปดูข้างในเนาะว่ามีอะไรไหม อ๋อก็เป็นภาพเก่าๆเนาะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันยังเก่าขนาดไหนเนาะเนี่ย มอไซค์มอไซค์เห็นเนาะ มอไซค์ รุ่นเก่าเนาะ ก็ยังมีเยอะนะแต่ตอนนี้ยังทำที่ เก็บไม่ไม่เสร็จเนาะก็ยังทำไปเรื่อยๆอยู่ โอ้ประเภทเกษตรเนาะฝั่งทางนี้ ประเภทเกษตรนี่นี่ นี่สมัย นี่เนาะแอกเขาเรียกแอก ใส่ควายไถนานะแต่ก่อน ทุกวันนี้ก็บางพื้นที่ก็ยังมีอยู่เนาะ นี่เป็นอิ้วไม้ คล้ายๆอะไรนะที่ที่ปั่นได้อะ จำไม่ได้แล้วเนาะไม่รู้ชื่อรู้ชื่อแต่ว่ามันลืมเนาะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นประเภท การเกษตรแล้วเนาะ เยอะตรงนี้ ยัง ยังเก็บไว้เยอะอยู่เนาะ ดูว่าเป็น อะไรนะ กระบมอ๋อกระบมเรียกกระบมเนาะใส่ข้าว ข้าวใส่เข้าไปเวลานึ่งข้าวเสร็จแล้วเนาะนี่ ใส่นี้แล้วก็ใส่ให้มันเย็น นี่ก็ อะไรเนาะ คาราบาว คาราบาวนะ นี่ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีเนาะแต่ว่าส่วนมากจะไม่ได้ใช้กันแล้วจาก เนาะ จากเย็บผ้าเนาะ ที่เข็นฝ้าย สมัยก่อนเนาะ ใช้ทอผ้า อันนี้ที่ดักปลานะใหญ่มากเลยเนาะ ยาวหลายเมตร ยาวหลายเมตรเลยเนี่ย ใหญ่จริง นี่เป็นที่ กิ่งตาลก้านตาลแล้วเนาะเอามาตัด เราทำให้เป็นที่เป็นกระเช้าคล้ายๆกระเช้าเนาะ ก็มีเนาะ แล้วก็มาแขวนไว้อย่างเงี้ย อาจจะปลูกต้นไม้ประดับอะไรใส่ตรงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่เนาะดูๆแล้ว คล้ายๆของเก่าอยู่เนาะ อย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ แกะสลัก เนาะ แกะลาย บนก็กว้างเลยนะ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีที่เก็บมั้งเนาะ มารวมกันไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็นี่กองเพล เนาะ เก่ามากเลย ความเก่าโดน แทะหมดแล้ว มาตรงนี้ก็ เก่าเหมือนกันเนาะ แต่คงยังไม่เก่าเท่าที่เราจะไปดูเนาะ ของใช้ ใหญ่ยักษ์เลย อะไรเขาเรียกข้องเนาะข้อง อันนี้ในร้านตัดผมมีเนาะนี่ เนาะ ใหญ่ยักษ์เลยเนาะ ตะกร้าดูตะกร้าเลย อันนี้ไม่รู้ว่าเอาไว้ใส่อะไรเนาะ โอ้โหของเก่าๆเยอะจริงๆเลย นี่ก็เรือ เรือเก่า อันนี้ ที่ดักกุ้งว่ะนี่ทางทางเข้า ตรงนี้ ทางเข้าอยู่ตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นที่ดักกุ้งเนาะ นี่คล้ายๆโคมไฟอะเนาะ คล้ายๆโคมไฟเรืออะไรเนี่ย เรือที่ดักอะไรไม่รู้เนาะ ของเก่าๆเยอะ นี่ไม่รู้ว่าสมัยไหนเนาะนี่ ไม่รู้ว่าสมัยไหนเนาะ นี่ เอ่ออะไรนะเรียกเรียกอะไรนะ นี่ใส่เขียนฝ้ายอะเนาะ ก็ยังไม่เก่ามากเนาะแต่ว่าทุกวันนี้หา หาไม่ได้แล้วเนาะ หาไม่ค่อยมีแล้วไม่เจอแล้วไม่มีใครทำแล้วเนาะ เรือนี่เก่าเลยนะเนาะข้างบนนี้ก็ยิ่งเก่าเลย อยู่ข้างบน เก่าเขาว่าเก่าไหมก็เก่าอะเนาะ เพราะทุกวันนี้นี่นี่ ที่ใส่ อะไรนะ แล้วกบอ่ะที่ใส่กบอ่ะเนาะไปดักกบอ่ะเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ กบมันก็จะเข้าไปแล้วออกไปได้เนาะ เนาะ เชือกสมัยก่อนแล้วเนาะ ใช้อะไรปอ ปอมาพันพันเนาะนี่ ก็ยังมีอยู่เนาะนี่ เออ เนาะ ที่ดักปลาที่ดักปลาเนาะ เออยังสะสมไว้อยู่เนาะ ที่ดักปลาหรือที่ที่ ที่ใส่นั่นนะ มีดพร้าเนาะไป ใช่ไหมนี่ น่าจะใส่มีดพร้าเนาะ ไม่แน่ใจ เนาะ ประเภทหัวไข่นี่เยอะเลย ตรงนี้ ดู ใครเป็นคนถักเนาะ ขยันถักจัง เหมือนตะขาบเลยตะขาบ เหมือนตะขาบเลยเนาะ ลำนี้นี่ใหญ่เลยเนาะเรือลำนี้ ลำใหญ่เลย ไปเราเดินเข้าไปข้างในเนาะ ประเภทนี้นี่ ประเภทนานแล้วเนาะอย่างนี้หายอย่างเงี้ย นานแล้วเนาะ หายอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่น่าไม่น่าจะมีเนาะอันนี้อะไรเนี่ย ที่รองขาตู้เนาะที่รองขาตู้ น่าจะเอาขาตู้วางลงแล้วก็เทน้ำใส่วะ ไม่ให้มดมันขึ้นเนาะ น่าจะใช่นะ โอ้เยอะเลยเนาะ ของเก่า ของเก่าเรือเก่าเนาะตรงนี้ กระติบใหญ่เลยกระติบข้าว นี่นี่ ไห นี่ยังสมบูรณ์อยู่เลยเนาะแสดงว่ายังไม่นานมั้งนี่เนาะ นานแล้วเหรอ เพราะประเภทนี้ หาไม่ค่อยเจอเลยเนาะ ประเภทนี้ก็จะประเภทว่า เอาน้ำใส่ตรงนี้มั้งเวลาแล้วก็ปิดนี่ไม่ให้มดขึ้นหรือว่า เดาเดา เดาเอา นี่นี่อิ่วอิ่วอิ่ว ยังสมบูรณ์อยู่เลยเนาะ ใช้เฟืองนี่เห็นปะ เฟือง ใช้เฟืองอย่างนี้เลยเนาะหมุนไปแล้วเอาฝ้ายใส่นี่ จะรีดรีดรีดเม็ดมันออกเนาะ เราเคยเห็น เราเคยเห็นอยู่ นี่นี่ขูดมะพร้าวยังมีอยู่นะนี่ เนาะ ขูดมะพร้าวนี่ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ไม่แน่ใจเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้เป็นหัวช้างเลยเนาะ นี่ ข้างบนเลย ไม่รู้เป็นรูปอะไรเนาะ ดูตอนนี้ดูยังเอียงอยู่ยัง ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร เนาะ นี่เขาเรียกคอ ใส่คอควายคอวัวเนาะ นี่ล้อเกวียน ล้อเกวียนเก่าแท้ มีคู่หนึ่งพอดีเลย เนาะถ้า นี่มันก็จะทนหน่อยเนาะเพราะใช้เหล็ก ใช้เหล็ก เยอะเนาะไม่รู้อะไรเลยเยอะจริง อันนี้พญานาคไม่รู้ว่าเก่าเก่าขนาดไหนเนาะทีนี้ไม่แน่ใจ ไปหลังจากที่เราดู รอบๆแล้วเนาะเราก็จะไปตรงที่ เรือโบราณลำใหญ่เลยเนาะ ตรงเรือลำนี้ก็อายุประมาณสองร้อยปีเนาะ อันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดู อยู่ตรงนี้ข้างหน้านี้แล้ว นี่ครับจะพาท่านผู้ชมเข้าไปฝั่งทางนี้เนาะ ทางเข้า เก่าแท้เนาะ ลำใหญ่ด้วย ไม้พายก็ยังมีอยู่ ลำใหญ่เลย ไม่รู้ว่าต้นไม้เป็นต้นเลยเปล่านี่เนาะน่าใช้ต้นเดียวเลยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เนาะ น่าจะใช้ต้นเดียวเลยวะไม่ใช่เนาะอันนี้ก็อีก อีกซีกหนึ่งเนาะตรงนี้ ตัวเรืออาจจะอาจจะ ซีกเดียวอาจจะ เป็นลำเดียวเลยเนาะไม้แต่ว่าตรงนี้จะมาต่อขึ้นไม่นี่หน่อย เนาะ นี่ เนาะ ท่านผู้ชมเข้ามาดู พิพิธภัณฑ์เรือ โบราณ ครับ อันนี้น่าจะโบราณจริงเนาะ อายุก็ที่เขียนไว้ก็สองร้อยปีนะ ประมาณสองร้อยปีนี่แหละ นี่ เจ้าแม่ตะเคียนเนาะน่าจะเป็น เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะ จากต้นตะเคียนทองเนาะ นี่เนาะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวมาสักการะบูชาก็เชิญนะครับ ที่บ้านหนองช้างน้อย อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบล นี่ครับ เรือโบราณ อายุประมาณสองร้อยปีเนาะ นี่ครับ อันนี้ยากตะเกียงเลยเนาะ ไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่าเลยเนาะ แบบนี้ หินเนาะนี่ เป็นตัวอย่างเนาะ มีอีกเยอะเลยครับเนี่ยที่สะสมเนาะ เป็นของประเภทของเก่าๆแต่ยังไม่นานบางบางบางชิ้นก็ยังไม่นานเนาะ เป็นเป็นทรงแผ่นเสียงอย่างเงี้ยเนาะเครื่องเล่นแผ่นเสียงเงี้ย ก็ยังมีเนาะ แต่ว่าเยอะ ทีวีรุ่นเก่าๆก็มีเนาะ ขาวดำด้วยนะมั้งนี่ เก่า เยอะครับถ้า ใครอยากจะมาชมก็มาได้เนาะ นี่ก็น่าจะเก่าๆเลยเนาะ ตัวนี้ก็ สมัยก่อนแล้วเนาะ ช่างตีเหล็กตีพร้าตีมีดตีพร้าเนาะ ใช้สูบอย่างนี้เนาะ ชื่อลมเป่าอะลมเป่าอะเนาะ ลมเป่าตีเหล็ก จะเป็นท่อออกมาเนาะสองท่อ ใช้ ใช้เป่าไฟให้มันแดงอะเนาะ ครับก็ได้พาท่านผู้ชมเดินดูแล้วเนาะ พิพิธภัณฑ์ เรือโบราณสองร้อยปี สองร้อยปีเนาะก็มีให้ดูอีกเยอะแยะเนาะ ท่านที่อยากจะมาศึกษามาเรียนรู้มาดู วิถีชีวิตแต่ก่อนเนาะ เครื่องใช้ ต่างๆตั้งแต่สมัยสองร้อยปีก็ย้อนกลับมาถึง สี่ห้าสิบ ปีเนี่ยเนาะก็ยังมีให้ดูอยู่ ก็เชิญมาได้ครับที่พิพิธภัณฑ์เรือโบราณสองร้อยปี วัดบ้านหนองช้างน้อย ตำบลหนองช้างใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีเนาะวันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมเดินดูแล้วนี่แล้วเนาะ เรือโบราณที่ใหญ่ที่สุดในวัดนี้เนาะเก่าแก่ที่สุดแล้วเนาะ ประมาณสองร้อยปี วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ปิดคลิปอยู่ตรงนี้เนาะ อย่าลืมเข้าไปกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ